สวัสดีครับพบกับ Trading with Top Trader นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแชร์แนวคิดนะครับ เทคนิคเก็งกำไรกับทองคำนะครับ ซึ่งผมได้รวบรวมนะครับจากพฤติกรรมของตลาดที่เกิดขึ้นนะครับที่ที่เกิดขึ้นบ่อยแล้วก็เกิดขึ้นซ้ำ ซ้ำๆแล้วซ้ำอีกนะครับ จน เป็นพฤติกรรมที่คือเมื่อเกิดนะครับ ก็จะมี ความเป็นไปได้นะครับ ที่เราจะสามารถที่จะไปจับจังหวะนะครับ ตรงนี้นะครับมาแล้วก็เก็งกำไร โอกาสที่เราจะได้กำไรก็มีนะครับ ถ้าเรารู้เทคนิคนะครับ ซึ่งผมอยู่ในตลาดทองคำมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็นานพอสมควรก็ เห็นถึงพฤติกรรมของทองคำนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์แนวคิด อาจจะ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ จนกว่าที่เราจะเอาไปลองใช้ดูนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์ความรู้นะครับ แล้วก็จะมาวิเคราะห์นะครับถึงแนวโน้มทองคำให้ด้วยนะครับ ว่าทองคำจะไปเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจาก เทคนิคนะครับ วิธีการที่เราจะสามารถที่จะเข้าไปเก็งกำไรกับทองได้นะครับ ผมได้รวบรวมมา สิบ เทคนิคนะครับ ก็เกี่ยวกับรูปแบบกราฟแท่งเทียนนะครับอ่าถ้าใครที่ศึกษารูปแบบกราฟแท่งเทียนจะรู้ดีว่าแท่งเทียนประเภทนี้นะครับ เป็นแท่งเทียนกลับตัว อ่าเรียกว่าอะไรนะครับ ในฝั่งไหนนะครับ เมื่อเกิดขึ้นแล้วราคาจะไปในทิศทางไหนนะครับ อย่างภาพที่หนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งตรงนี้ผมให้ดูว่าแท่งเทียนที่เกิดอยู่บนจุดสูงสุดนะครับ แล้วก็ เรามองไปที่จุดสูงสุดนะครับ จะเห็นแท่งเทียนที่มีไส้ยาวๆด้านล่าง แล้วก็ด้านบนนะครับ แล้วก็ปิดตรงกลางนะครับอ่าเล็กๆตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเขียวหรือว่าเป็นแดงนะครับ เมื่อเกิดอยู่บนจุดสูงสุดนะครับ แท่งนี้นะครับจะแสดงถึงแท่งเทียนที่เรียกว่าโดจินะครับ ปริมาณการซื้อขายนะครับ คือต่อสู้กันนะครับ เมื่อเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ให้สังเกตว่าจะเกิดที่บริเวณแนวต้านเท่านั้นนะครับอ่าส่วนใหญ่ก็จะเกิดเป็นออยู่บนบริเวณแนวต้านนะครับ คือหลังจากนั้น ให้รอแท่งสีแดงนะครับ confirm ลงมานะครับอ่าแท่งสีแดง confirm ลงมา เมื่อเกิดแท่งสีแดง confirm ลงมานะครับ คือแท่งแรกเนี่ยอาจจะเป็นขาขึ้นขึ้นไปยาวๆแบบนี้นะครับ แท่งที่สอง แท่งตรงกลางตรงนี้นะครับ มีไส้ทั้งสองข้างแล้วก็ปิดตรงกลาง แท่งที่สามเนี่ยมีแท่งสัญญาณหมีนะครับ ปิดลงมาเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ก็คือราคาเนี่ยแสดงถึงแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเป็นขาลงนะครับ อันนี้ให้สังเกตนะครับ เมื่อเกิด คือจุดที่สังเกตก็คือบริเวณแนวต้านแล้วก็จุดสูงสุดนะครับ หมายเลขสองนะครับ เมื่อราคาปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง คือเราก็หลายคนก็จะไปแบบไล่ซื้อขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดหนึ่งนะครับ ราคาทองนะครับโดนเทลงมาครั้งเดียวนะครับอ่าโดนเทลงมาครั้งเดียวคือเป็น Big Candle ก็คือเป็นสัญญาณขายที่เป็นแท่งสีแดงๆยาวๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดแบบนี้นะครับอ่าลงมายาวๆแบบนี้นะครับ ราคาเนี่ย จะไม่ไปต่อคือ จะไม่ทำ new high ต่อณตอนนั้นนะครับ ราคาจะ sideway ออกด้านข้าง แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ มาทดสอบที่ บริเวณ high เดิมก่อนนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะทำ high high ใหม่เนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างมีน้อยนะครับ แต่ราคาเนี่ยจะค่อยๆ sideway ปรับตัวขึ้นนะครับอ่าปรับตัวขึ้นมา ถ้ามีแรงซื้อก็จะปรับตัวขึ้นมาที่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ สองในสามนะครับของแท่งที่ลงมานะครับ ถ้าเกิดสัญญาณแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ คืออย่าไปเล่นในฝั่งคือสัญญาณหมีเข้ามาเตือนแล้วนะครับ ก็คือ แนวโน้มนะครับ ราคาจะมีการปรับตัวลงนะครับ ภาพที่สามนะครับ อ่าส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเกิดในวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เนี่ยราคาจะมีการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับอ่าปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ คือเต็มแท่งเลยทีนี้นะครับ ต่อมาก็มีแรงขายเทลงมานะครับ จนทิ้งไส้ยาว ไส้เทียนยาวๆด้านบนนะครับ แล้วก็ปิดเป็นแท่งแบบนี้ลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือว่าสีเขียวก็ตามนะครับ แบบนี้เมื่อเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ วันต่อมานะครับ หรือว่าเวลาต่อมาราคาจะปรับตัวขึ้นก่อน แล้วก็ปรับตัวลงนะครับ ให้ ให้ให้ทราบไว้เลยนะครับ เวลาจะปรับตัวขึ้น ราคาจะปรับตัวขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณกึ่งหนึ่งนะครับของแท่งที่ปรับตัวขึ้นนะครับ ถ้าเกิดสัญญาณแบบนี้คือไม่ดีในฝั่งขาขึ้นแล้วนะครับอ่าราคาต่อเวลาต่อมาเนี่ยราคาจะมีการปรับตัวลงนะครับ หมายเลขสี่นะครับ หลังจากที่ราคามีการปรับตัวลงนะครับ เทขายลงมาแท่งยาวๆ แล้วก็มีการพักตัวนะครับ พักตัวเสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่พักตัวเสร็จ ถ้าราคา breakout ลงไปต่อเนี่ยนะครับ ราคาจะร่วงลงต่อนะครับ ก็คือสัญญาณหมีนะครับที่ขายลงมาตรงนี้นะครับ คือเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าราคาจะลงต่อนะครับ คือให้สังเกตด้วยว่าถ้าแท่งยาวๆเนี่ยนั่นแหละนะครับ มีผลแล้วนะครับ ก็คือสัญญาณสัญญาณขายเริ่มมาแล้วนะครับ ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนเป็นขาลงนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ห้า นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ หลังจากที่ ลงมาแล้วก็พักตัวนะครับ พักตัวเสร็จ แล้วก็ร่วงลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นราคาจะมีการ rebound หรือว่า pull back ขึ้นไปนะครับ pull back ขึ้นไป ขึ้นไปตรงไหนครับ ตรงที่บริเวณที่พักตัวตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีการกลับตัวลงบริเวณโซนนี้ ถ้าปรับตัวถ้ามีแรงขายเยอะนะครับ ก็จะทำ new low ใหม่นะครับ แต่ถ้าปรับตัวลงมาแล้วก็จะใช้ low เดิมนะครับ เป็นแนวรับนะครับ อันนี้คือมักจะเกิดแบบนี้บ่อยนะครับ แต่ต้องสังเกตด้วยนะครับว่า แท่งแรกตรงนี้นะครับ ช่วงแรกตรงนี้ต้องเป็นขาลงแล้วก็พักตัวแล้วก็ลงต่อนะครับ แล้วก็หมายเลขหกนะครับ อ่า มีสัญญาณหมีเข้ามานะครับ เทยาวลงมาแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับ ปรับตัวขึ้นรอบนี้ก็มาประมาณ คือ ให้สังเกตอย่างหนึ่งก็คือมีแท่งยาวๆเทลงมาแบบนี้นะครับ เป็นสัญญาณเตือนแล้วว่า แนวโน้มจะมีการปรับตัวลง แต่ว่าราคาทองเนี่ยมักจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ก็คือมีการซื้อกลับก่อนนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะทำ new high ใหม่นี่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ยากนะครับ ก็ไซด์เวย์ปรับตัวขึ้นมานะครับ เราก็มารอที่ประมาณครึ่งหนึ่งของแท่งที่ปรับตัวลงนะครับ คือแนวโน้ม คือให้ระวังว่าแนวโน้มเนี่ยจะปรับตัวลงในอนาคตนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรารู้นะครับพฤติกรรมของราคาทองที่ กลับตัวในฝั่งขาลงนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธีการดูเทคนิคนะครับ พฤติกรรมที่เขาจะปรับตัวขึ้นนะครับ ปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับ เวลาที่ลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ราคามักจะมีการไซด์เวย์ออกด้านข้างไปก่อน แล้วก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นในลักษณะที่เป็นตัว V หรือว่าตัว N นั่นเองนะครับ อ่า ก็จะขึ้นไปนะครับ แต่ว่าช่วงที่จะปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับ ให้สังเกตแท่งเทียนที่อยู่ต่ำสุดเลย ถ้ามีไส้ยาวๆด้านล่างยาวๆแบบเนี้ยนะครับ นั่นแหละนะครับ บ่งบอกถึง สัญญาณนะครับ จะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเป็นแท่งเทียนปิดเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เป็นแท่งคู่แล้วก็ ราคาของแท่งเขียวเนี่ยปิดนะครับ ปิดเหนือหรือว่าปิดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งแดงนะครับ นั่นแหละนะครับ เป็นสัญญาณของ engulfing bullish นะครับ ที่เข้ามาแนวโน้มก็จะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ หมายเลขเก้านะครับ ราคาเนี่ยได้ปรับตัวขึ้นมานะครับ คือสังเกตนะครับว่าราคาค่อยๆปรับตัวขึ้นนะครับ บีบตัวขึ้นมาแบบนี้เป็นแท่งแท่งสีเขียวสัญญาณ bullish นะครับ ต่อมา ราคาก็ปรับตัวขึ้น หนึ่ง สอง สาม สังเกตแท่งเทียนนะครับ อันนี้ให้สังเกตแท่งเทียนว่าแท่งแรกนะครับ แท่งสอง แท่งสาม เริ่มยาวขึ้นเลยยาวขึ้นนะครับ หลังจากนั้นปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงแล้วก็มาพักตัวนะครับ เป็นแท่งเทียนสั้นๆแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ถ้าจับกลุ่มนะครับแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ หมายเลขสิบนะครับ อันนี้ขยายเข้ามาอีกนะครับ เป็นสัญญาณ bullish เข้ามา แล้วก็มี โดจินะครับ เกิด sideway ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คือปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการขึ้นของทองคำนะครับ คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดแบบนี้นะครับ เมื่อเกิดแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเห็นสัญญาณ bullish ของแท่งเทียนนะครับอ่าอย่าเข้าไป sell นะครับ ให้รอรอเข้าซื้ออย่างเดียวนะครับ มันมันจะวิ่งไปตามแนวโน้มนะครับ ในฝั่งขาลงก็สวนทางกันนะครับ อันนี้คือเป็นพฤติกรรมที่เกิดบ่อยนะครับ ทั้ง สิบ ภาพนี้นะครับที่นำมานะครับ ก็ เผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ได้นะครับ ก็จะได้นำเทคนิคเหล่านี้นะครับ ไปสังเกตพฤติกรรมของราคาทองในตลาดนะครับ ต่อมานะครับเรามาวิเคราะห์ทองนะครับ อ่า ทองคำให้ดูที่ time frame month กันก่อนนะครับ time frame month โอเค เราเห็นว่าราคาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างหลายเดือนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคากำลังที่จะพุ่งขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ high ของมันนะครับ ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึง ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ ราคาก็กำลังพยายามจะปรับตัวขึ้นไปให้ถึงนะครับ พอมาดูใน time frame daily นะครับ daily ตรงนี้นะครับ ราคาก็ คือขึ้นแบบค่อนข้างชันนิดนึงนะครับ ชันจะ เจ็ดสิบ นะครับ องศานะครับ แล้วก็ผมดู pattern นะครับ pattern แบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับอ่าเริ่มสามเหลี่ยมเริ่มแคบขึ้นแคบขึ้นแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวจะโดนเทนะครับ ส่วนแนวส่วนแนวต้านนะครับที่จะให้ไป ถ้าเกิดว่ามีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเนี่ย แล้วก็เราใช้จังหวะนะครับ เทคนิคที่ผมได้พูดไปนะครับ มามาสังเกตนะครับ แนวต้านที่จะให้ไปก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้คือเป็นกรอบ กว้างๆนะครับ ถ้าถึงโซนนี้ก็ไม่ควรที่จะเล่นในฝั่ง buy เนาะ ถ้าถ้าเก็บรอบสั้นๆก็พอที่จะเล่นได้อยู่ แต่ว่าถ้ามีสัญญาณกลับตัวนะครับ อย่างรุนแรงอย่างอย่างที่ได้ได้ ได้บอกไปนะครับ ก็อาจจะต้องพิจารณาหาทางออกนะครับ มาดูใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ผมได้สร้างกรอบนะครับ สร้างกรอบ trend line ตรงนี้ขึ้นมานะครับ คือราคาได้มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ ปรับตัวขึ้นมาในกรอบอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังคงอยู่ในกรอบขาขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาทองย่อลงมานะครับ ย่อลงมา ถ้าหากยังไม่หลุด ไม่ไม่หลุด high ที่ที่เคยทำไว้นะครับ ราคาก็จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ราคาก็จะลงมาทดสอบที่ที่บริเวณ high เดิมนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นนะครับ ตอนนี้ในกรอบตรงนี้ราคาเนี่ยก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ คือตอนนี้นะครับแรงซื้อยังมีเยอะอยู่นะครับ ลักษณะของพฤติกรรมของทองนะครับ ถ้ามีการเทลงมานะครับ จะมีแรงซื้อกลับทันทีนะครับ ถ้าไม่ลงแบบรุนแรงอย่างที่ผมได้นำเสนอไปข้างต้นนะครับสัปดาห์นี้นะครับ ราคาได้เบรกเอาขึ้นไปแล้วก็วิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากที่หลุดออกจากกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ อพอราคาจะร่วงลงมานะครับเนี่ยเราสังเกตง่ายๆเลย ถ้าลงมาถึงกรอบด้านบนของไฮตรงนี้นะครับ ราคาก็จะมีการเด้งขึ้นในโซนนี้นะครับอ่าเด้งขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะวางแผนแล้วก็เล่นในกรอบนี้ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับว่าราคาเนี่ยมีสัญญาณ bullish ขึ้นไปนะครับ แล้วก็บริเวณโซนนี้พักตัวนะครับ ถ้าราคาร่วงลงมาถึงโซนโซนนี้นะครับ โอเคโอ โอกาสที่จะมีโอกาสเด้งขึ้นเนี่ยก็ก็มีนะครับ มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เวลาที่เราจะเข้าไปเก็งกำไรเนี่ย ให้ให้ดูจังหวะ ให้ดูแรง คือพลังของเทรนนะครับ พลังของของแนวโน้มด้วยนะครับ อ่า ดูยังไง ดูจากแท่งเทียนนี่แหละนะครับ แท่งเทียนที่มันเป็นสีเขียวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ยาวๆ เป็นถึงแสดงถึงสัญญาณซื้อนะครับ ที่ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับ แนวโน้มทองนะครับ อย่างที่บอกว่ายังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ก็อาจจะมีการพักตัวนะครับ ตอนนี้ก็รอรอแรงซื้อเข้ามานะครับ คือราคาได้ชนกรอบด้านบนของ trend line นะครับ ที่ประมาณเอ่อหนึ่งแปดหกศูนย์นะครับ โซนนี้นะครับ หกหกศูนย์ถึงหกห้า นะครับ ราคาก็หยุดตรงนี้แล้วก็มีการเทขายลงมารอบนี้คือ เราก็รอจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมาแล้วก็ค่อยหาจังหวะในการเข้านะครับ ตามรูปแบบที่ผมให้ไปเลยนะครับ ตรงนี้เลยพักตัวนะครับ ลงมาเด้งนะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับ โซนนี้นะครับ เราจะมารอที่โซนด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ รอซื้อ สอง จุดนะครับ สอง จุด แต่ถ้าจะให้เข้า sell นะครับ เข้า sell เนี่ย อาจจะรอสัญญาณกลับตัวนะครับ อย่างที่ผมได้นำเสนอไป หรือว่าขึ้นมาถึงโซนด้านบนนะครับ แนวต้านที่ให้ไปก็อาจจะมีสัญญาณกลับตัวให้เห็นนะครับ รอบนี้อาจจะลงลงลึกพอสมควรนะครับ รอบนี้อาจจะลงลึกพอสมควรที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะครับ อย่างน้อยๆ นะครับ ห้าสิบ เหรียญนะครับ อ่า ห้าสิบ เหรียญ อย่างมากสุดก็ประมาณ ร้อย ร้อย เหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นพอพอที่จะเป็นแนวทางนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ยังอยู่ในกรอบขาขึ้นนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ อย่าไปไล่ซื้อนะครับ ถ้าเล่นรอบก็ถ้าผิดทางก็หาจังหวะออกนะครับ ออก เพราะว่าราคาทองค่อนข้างเหวี่ยงนะครับ ก็หวังว่านะครับก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ